ที่บ้านของคุณมีสมาชิกเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมไหมคะ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองกำลังประสบปัญหาข้อเข่าเสื่อมหรือไม่ และกำลังตัดสินใจที่จะผ่าตัดมีไหมคะ ถ้ามีวันนี้นะคะ มีประสบการณ์ตรงมาเล่าให้ฟังค่ะ จำได้ไหมว่าหม่าม้าเป็นข้อเข่าเสื่อมมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เรียกว่าจำไม่ได้ดีกว่า
จำไม่ได้ว่าขาดีตอนไหน
ตั้งแต่ตั้ง ใช่เราก็จะเห็นแม่ของเราอะยืนทำงานยืนขายของอยู่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในทุกๆเย็นอะเขาจะบ่นเขาปวดขามากเพราะเขาต้องยืนทั้งวันเดินขายของทั้งวันตั้งแต่เราจำความได้เลย
อืม แต่ตอนเล็กๆเรารู้ไหมว่าที่เขาบ่นปวดขาโรคของมันอะคือข้อเข่าเสื่อม
เราไม่รู้จักไอ้ไอ้ที่แม่บอกว่าเนี่ยเมื่อยขานวดขาให้ม้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าเราเราก็ได้แต่นวดเราได้แต่บีบอะแต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาเจ็บอะไรหรือว่าเขาปวดแค่กล้ามเนื้อเราก็เลยนวดแล้วมันถึงจะผ่อนคลาย
อืม แล้วไปรักษาหรือว่ากินยาหรืออะไรตลอดเส้นทางที่เราเป็นหนึ่งคนที่มีแม่เป็นข้อเข่าเสื่อมเขาเขาดูแลตัวเองยังไง
เขาเริ่มต้นมาจากเขาจะไม่ค่อยบอกลูกๆลูกๆเนี่ยจะแทบไม่ไม่ได้รับรู้เลยว่าเออแม่เจ็บขาปวดขาอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้แค่ว่าเขาอะกินยาเป็นประจำแล้วเขากินยาอะไรบ้างล่ะเขาก็มีกินยาแก้ปวดแก้
อืม
เจ็บขาแก้เจ็บเส้นได้ข่าวจากญาติคนนึงบอกว่ากินยาตัวเนี้ยแล้วเข่ามันจะดีขึ้นมันจะหายเจ็บเขาก็ไปซื้อมากินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เรียกว่าทุกวิถีทาง
ด้วยทุกวิถีทางเลยเพื่อที่ให้เข่าเขาไม่เจ็บไม่ปวดเขาพยายามที่จะหา ทุกสิ่งทุกอย่างแบบไม่ต้องพึ่งลูกอ่ะ
อืม
อ่าเราเข้าใจว่าเขาก็อยากจะเหมือนรีบรักษาตัวเองให้หายแหละเขาอยากให้ให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ
แล้วเขาดีขึ้นไหมหรือว่าเขาเจ็บมากขึ้นในในแต่ละช่วงปีที่มันอายุมากขึ้นมากขึ้น
พออายุปีที่มันมากขึ้นเรียกว่าอาการมันก็เริ่มแย่ลงตอนนั้นในความรู้สึกแรกของเขาอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่ามันดีขึ้นแต่ในในความเป็นจริงอ่ะในในส่วนที่เป็นในส่วนของข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นในส่วนของกระดูกของเรากระดูกข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเหมือนตามที่เขาเหมือนเหมือน เขาก็จะบ่นอยู่เสมอเวลาที่เขาเดินเออม้าเจ็บจังเลย
อืม
ม้าลุกไม่ค่อยจะได้ตอนนี้ม้ามีอะไรดังๆอยู่ที่ข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยเขาคงทรมานแล้วเขาต้องอดทนมากๆเพื่อที่จะดูแลลูกๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วหม่าม้าผ่าตัดข้อเข่าเสื่อมแล้วหรือยัง
เขามาได้ผ่าจริงๆก็หลังจากที่เรารับรู้มาสิบห้าปีเขาถึงจะเริ่มผ่าข้างที่หนึ่ง ข้างที่ผ่าข้างที่หนึ่งเนี่ยคือเขาเริ่มเป็นสองข้างแล้วแต่ว่าข้างที่เป็นข้างแรกอ่ะมันอาการมันหนักมากแล้วจริงๆก็
เลือกผ่าข้างที่เจ็บมากกว่า
ใช่ครับถ้าพูดกันตามตรงแม่เราค่อนข้างจะผ่าก่อนวัยอันควรด้วยอายุหรือช่วงใช่
ตอนนั้นตอนนั้นแค่ห้าสิบต้นๆถ้าพูดกันตรงๆคนผ่าข้อเข่าเสื่อมบางท่านก็คืออายุสักหกสิบกว่าเจ็ดสิบ
ใช่ ใช่ หกสิบกว่าหมอถึงเขาจะนิยมจะให้ผ่าเพราะว่าเวลาเราผ่าไปแล้วมันมันมีอายุการใช้งานของข้อเข่าอีก
ก็มีอายุ แต่คือความเจ็บปวดรอจนอายุหกสิบไม่ไหว
เรียก รอไม่ไหวเขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ก็ เรียกว่าต้องมีคนประคบอยู่ข้างๆตลอดเวลา
ยืนได้แป๊บหนึ่ง
ใช่เอาเข้าจริงๆมันค่อนข้างน่ากลัวจริงๆมันเป็นโรคที่ค่อนข้างน่ากลัวเพราะว่าเรายกตัวอย่างเคสง่ายๆก็แม่เรานอนอยู่บ้านอยากจะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำแค่จากที่นั่งที่นั่งเก้าอี้ลุกขึ้นมายืน เขาต้องยืนอยู่อย่างนั้นประมาณสองนาทีคือยืนอยู่นิ่งๆเลยนะคะคือยืนอยู่นิ่งๆเลย
ตอนตอนแบบลุกขึ้นมาปุ๊บก็ต้องยืนเฉยๆก่อน
ใช่ ต้องยืนเฉยๆเลยก็เพื่อให้ข้อเข่ามันเหมือนเป็นข้อเข่าที่มันเสื่อมแล้วอ่ะมันต้องให้ไปลงล็อก
อืม
อยู่ในระดับที่เขาสามารถที่จะก้าวขาออกเดินไปก้าวแรกได้
อืม อืม
ซึ่งมันค่อนข้างน่ากลัวมาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาล้มขึ้นมาปุ๊บ มันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้
การผ่าข้างแรกก็ผ่านพ้นไป
ครับผม
แล้วอีกข้างหนึ่งได้ผ่าแล้วหรือยัง
อีกข้างหนึ่งเพิ่งได้ผ่านผ่ามาไม่นานนี้ครับ
เว้นจากข้างแรกมานานไหม
เจ็ดถึงแปด ปีโดยประมาณครับ
ทำไมเขาถึงทิ้งเวลานานเขาไม่ยอมผ่า
พอเขาผ่าข้างแรกเรียบร้อยแล้วเนี่ยขามันขามันดีอยู่แล้วข้างหนึ่งเดินไปได้ใช่
ทิ้งน้ำหนักมาในข้างที่เราไม่เจ็บ
ใช่เริ่มแบบอีกข้างหนึ่งดีแล้วนะไอ้ข้างที่เริ่มเจ็บหน่อยๆมันก็พอมีให้อีกข้างหนึ่งคอยประคองหรือช่วยได้
อืม อืม
แต่ว่าที่เขาลากมาจนถึง เจ็ดถึงแปด ปีเนี่ย มันพออีกข้างหนึ่งเนี่ย ที่ผ่ามาแล้วนะครับมันเริ่มรับภาระมากขึ้นในทุกๆปีมันก็จะเริ่มรับไม่ไหวพอเริ่มรับไม่ไหวก็ต้องลงมาที่ข้างเดิมที่เริ่มเจ็บพอเริ่มเจ็บทีนี้มันก็เลยเป็นประเด็นว่ามันเริ่มเจ็บสองข้างเหมือนเดิมที่หนึ่ง
อืม ก็เลยจะต้องผ่าตัดตัดสินใจ
ก็จะเป็นตัดสินใจต้องผ่าตัดอีกข้างหนึ่ง
ทั้งหมดที่เล่าไปนะคะเป็นเรื่องจริงในครอบครัวของยิ้มเองค่ะแล้วก็แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นน้องชายของยิ้มเองเดี๋ยวเราจะมาเล่าดีกว่าใครๆก็ไม่อยากเข้ารับการผ่าตัดใหญ่แต่สุดท้ายพอมันเดินทางมาถึงจุดนั้นและหลังจากนั้นการดูแลตัวเองต้องทำอย่างไรบ้างน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะต้องผ่าตัดและลูกหลานว่าจะต้องดูแลยังไงตั้งใจฟังกันดีกว่าค่ะ ไหนๆก็ไหนๆในเมื่อการผ่าตัดข้างล่าสุดเนี่ยมันผ่านมาไม่นานก็เลยเดี๋ยวจะให้น้องชายของยิ้มเนี่ยมาลองเล่าการดูแลหลังจากที่ผ่าตัดแล้วกลับมาบ้านดีกว่าพอผ่าเรียบร้อยแล้วขั้นตอนความเจ็บปวดมันผ่านไปแล้วมันเหลือเจ็บปวดจากการรักษาม้าเจ็บขานานไหมกลับมาบ้าน
ใช่ครับ ประมาณเกือบเกือบสองเดือนครับเกือบเกือบสองเดือนก็ตั้งแต่ผ่าช่วงช่วงผ่าเสร็จใหม่ๆเนี่ยก็ยังมีการวิดีโอคอลเพราะว่าเนื่องจากเป็นโควิดเนาะเราไม่สามารถที่จะเข้าไปหาเขาได้
อ่า
ไม่สามารถที่จะไปเยี่ยมได้นะครับก็นอกจากการวิดีโอคอลผ่านทางมือถือก็เขาก็จะบ่นว่าเจ็บว่าปวดเหมือนเขาก็จะเหมือนอยากได้กำลังใจจากลูกเล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันเหมือนเขาอยู่คนเดียวที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ไม่รู้เจ็บจริงหรือเจ็บปลอม
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> นะครับ
เจ็บจริงเจ็บจริงผ่าตัดใหญ่
ใช่ ก็ในในห้องที่คุณแม่อยู่เขาก็จะมีเป็นเคสที่ผ่าตัดเข่าทั้งหมดเลยนะครับสามคนนอนเรียงกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือของคุณแม่เนี่ยอยู่เป็น
เป็นเกิร์ลกรุ๊ป
girl group เนาะก็ของคุณแม่เรียกว่าเป็นเคสที่ออกจากโรงพยาบาลไวที่สุดแล้วนะครับ
อาจจะเป็นเพราะอันนี้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะเวลาที่คุณหมอให้คำแนะนำว่า ช่วงนี้จะต้องงดทานอะไรเตรียมตัวอย่างไรต้องทำอะไรเนี่ยมามาค่อนข้างมีวินัยว่าต้องต้องต้องทำอะไรตาม
ครับผม
step ตามที่คุณหมอแนะนำเนี่ยเขาค่อนข้างมีวินัยในสิ่งนั้นก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นตัวช่วยหรือเปล่าให้ให้ร่างกายมันฮีลขึ้นมาได้ดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นได้
พอหลังจากกลับมาบ้านอ่ะก่อนอื่นเลยก่อนที่เขาจะกลับมาเราเราต้องค่อนข้างเตรียมตัวพอสมควร
เวลาเรามีคนในบ้านไปผ่าตัดเราจะต้องเตรียมบ้านเพื่อรับเขากลับมาบ้าน
ใช่
ปกติห้องนอนของมาม่าอยู่ชั้นสองเขากลับมาต้องนอนชั้นล่าง
ครับผม ต้องนอนชั้นล่างครับ
อ่าเราก็ต้องเตรียมที่นอนให้เขาอยู่ชั้นล่างก่อนเขากลับมาในสภาวะที่ที่เพิ่งผ่าตัดมาเลยอะแต่เขาสามารถที่จะ เดินจากรถลงมาเพื่อมาถึงที่นอนที่เราเตรียมมาให้เขาอะแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะเดินเหินได้นะแต่มันแค่ว่า ฉันจะต้องเอาตัวของฉันเข้าไปในบ้านของฉันให้ได้มันได้แค่ step นี้แต่กว่าจะลุกขึ้นมาเดินได้อะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
มันได้แค่ step นี้ครับ ประมาณเดือนกว่าๆเหมือนกันครับประมาณหกสัปดาห์โดยประมาณนะครับ
คิดดู คิดดูว่าจะต้องอยู่บนเตียงแบบเช็ดตัว ใส่กระโถนอยู่กับผ้าอ้อมอยู่อย่างเงี้ยประมาณนึง
ก็เรียกว่าคนเฝ้าก็ต้องเตรียมตัวพอสมควรเพราะว่าในช่วงวันแรกๆที่เขากลับมาเนี่ยเขาจะค่อนข้างเจ็บแผลแล้วก็ปวดแผลแทบจะทั้งทั้งวันเลยซึ่งเรา หลังจากการผ่าตัดเนี่ยเขาจะให้เราประคบเย็นไว้ก่อนซึ่งเราจะเป็นจะต้องประคบทุกๆสองชั่วโมง
ต้องเปลี่ยนตลอดแผลตรงตรงบริเวณที่ผ่าตัดอะค่ะจับไปมันจะร้อนจี๋เลยเราจะต้องคอยเอา
ใช่ต้องเปลี่ยนตลอด
เอาตัวประคบเย็นมาเปลี่ยนให้ตลอดเวลา
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือแค่ step แรกทีนี้อีก step หนึ่งก็คือในเรื่องของการเตรียมตัวของคนเฝ้าอันนี้ยิ้มเล่าแบบขมวดรวมก็คือว่า คนเจ็บอะค่ะหงุดหงิดบอกเลยว่าเราคนเฝ้าเราก็หงุดหงิดเราก็เราก็เหนื่อยแต่ทีเนี้ยให้มองว่าตรงเนี้ยมันแบบมันมีวันสิ้นสุดที่เรามองเห็นแน่ๆว่ายังไงสองเดือนมาก็ต้องดีขึ้นสามเดือนก็ต้องพอลุกได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราพอที่จะรู้ว่าเฮ้ยมันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันเลยทำให้เราอดทนได้ ขอเล่าในเพราะว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวเช่นกันคือตลอดเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาในครอบครัวเราอะเวลาเราอยากไปเที่ยวไหนเราไปไม่ได้ไปไม่ได้เพราะว่าม้าไปไม่ได้เดินไม่ไหวไปเที่ยวสถานที่สมมุติเป็นอุทยานหรือจำเป็นต้องเดินเคยอยู่ครั้งหนึ่งค่ะขับรถไปกันในครอบครัวไปที่จังหวัดนครนายกเพราะว่าแม่บอกว่าอยากเที่ยวน้ำตกไม่ได้ถามเลยว่าลูกอยากไปไหม <laughs> แต่เราก็พาเขาไปไปถึงสิ่งที่ได้ก็คือจอดรถ หาที่จอดรถแต่ก่อนที่จะหาที่จอดรถ เราจะต้องมองคนที่มีญาติเป็นข้อเข่าเสื่อมจะต้องรู้ดีเดี๋ยวจะไปจอดตรงไหนดีนะที่ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวให้ม้าลงก่อนคิดว่าทุกคนจะจะจะต้องอยู่ในเวนี้หมดน้องชายก็วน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 ไปหาที่จอดรถแล้วก็เดินกันกลับมาหาแม่ที่เมื่อกี้เรา drop ทิ้งไว้แล้วก็มองซ้ายมองขวามีร้านอาหารอะไร เลือกอร่อยไม่ได้ เลือกใกล้เดินไกลก็ไม่ได้ มันก็เป็นการเสียโอกาสในการใช้ชีวิตเขาเรียกว่าแบบใช้เวลาร่วมกันเวลาคุณภาพภายในครอบครัวมันไม่ใช่แค่เราเสียนะสมมุติถ้าเราเป็นผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมสมาชิกในบ้านของเราอ่ะก็เสียไปด้วยแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าความสัมพันธ์มันหายไปหรือว่าอะไรแต่ที่ยิ้มเล่าเนี่ยในบางครั้งอ่ะสมมุติว่าเราอยากไปเหมือนยิ้มอยากไปเที่ยว ที่ที่เราอยากไปย้อนกลับมาที่นี่ไปไม่ได้มาเดินไม่ได้ก็อดไปแล้วก็ล้มไปไม่ได้ไปเขาก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนชอบอยู่บ้านเขาก็ยืนทำกับข้าวให้ลูกๆกินทุกวันมันมาจุดพีคตรงที่แม้กระทั่งจะยืนทำกับข้าวอะค่ะเขายืนไม่ได้มันเลยเลยตัดสินใจผ่าไอ้ข้างที่สองเนี่ยนะเพราะเขายืนไม่ไหวละ วันนี้ ที่มานั่งเล่าเนี่ยยิ้มเชื่อว่าบางคนอาจจะเป็นเริ่มต้นหรือว่าบางคนอาจจะมีญาติผู้ใหญ่กำลังเจ็บขาเจ็บเข่าอยู่อยากบอกว่าแบบ มันเป็นโรคที่ปลายทางอะยังไงก็ต้องผ่าตัดหมอวินิจฉัยแล้วว่าคุณเป็นข้อเข่าเสื่อมไม่ได้เป็นแบบเขาเรียกว่าขั้นต้นอะอย่างขั้นต้นมันอาจจะมีเรื่องของกายภาพการบำรุงด้วยใดๆหรือมีท่ากายภาพต่างๆวันนี้เกษียณแชร์ยิ้มเชื่อว่าคนที่ติดตามเพจเราอยู่วันนี้มาในนามเกษียณTalkนะคะ เชื่อว่าคนที่ติดตามอยู่นะคะอาจจะแบบ อาจจะเป็นวัยเกษียณก็ได้หรือว่าเป็นวัยอย่างเราเนี่ยคือวัยลูกที่มีคนในบ้านเป็นวัยเกษียณอยากบอกว่าข้อเข่าเสื่อมเป็นโรคที่ทรมาน แต่ก็เป็นโรคที่ถ้าเราเป็นไม่เยอะมันสามารถเขาเรียกว่าบรรเทาได้ยิ้มไม่กล้าบอกว่าหายนะบรรเทาได้ด้วยการกายภาพอย่ากลัวที่จะเดินทางไปหาคุณหมอเลยเพราะว่าหมอจะเป็นคนบอกเราได้ณวันที่ไปหาหมอข้างที่สองอ่ะตั้งใจว่าเพราะเราใช้สิทธิ์ในการผ่าตัดข้อเข่าตั้งใจว่าเราจะไปจองสิทธิ์ไว้ก่อนอีกสักปีหนึ่งถึงจะได้ผ่าไปเจอหน้าหมอหมอถามผ่าเดือนนี้เลยไหม ในใจคิดว่าม้าคงจะบอกว่าไม่แต่ม้าบอกผ่าก็ผ่าเพราะว่ามันแบบสุดทางแล้วจริงๆแบบไม่ไหวแล้วอ่ะคิดดู
คนเป็นข้อเข่าเสื่อมเขาเจ็บจริงๆเนี่ย แม้แต่เขานั่งในท่าที่เรานั่งปกตินะครับแค่ทิ้งขาลงไปเนี่ยเขาก็เจ็บแล้วนะครับเขาจำเป็นจะต้องนั่งแล้วเอาขาพาดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่
เพื่อที่ให้ขายืดตรงๆตลอดเวลา
คือเขาไม่สามารถห้อยเท้าแบบที่ยิ้มทำขอโทษนะคะคุณผู้ชมคือเขาจะต้องอยู่ท่านี้ต้องเอาเข่าเขาตรงๆคือไม่ได้หมายความว่าอยู่ท่านี้แล้วเขาหายเจ็บนะดีขึ้นนิดนึงอ่ะก็ยังดีประมาณนั้นอ่ะ ดังนั้นเนี่ยถามว่าทำไมการทำเพจเกษียณแชร์หรือว่าทำสินค้าของยิ้มเนี่ยยิ้มรู้สึกมีความสุขเวลาที่ลูกค้าบอกซื้อไปให้คุณยายอายุแปดสิบแปดซื้อไปให้คุณแม่อายุเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ้มรู้เลยว่าการที่เรามีสมาชิกในครอบครัวปวดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันมีสินค้ามีสิ่งอื่นๆที่มันไม่ได้ว่าเป็นเก้าอี้นะคะอาจจะเป็นไม้เท้าอะไรใดๆก็ตามที่อำนวยความสะดวกยิ้มเชื่อว่า อะไรเราก็จะหามาให้อะแต่อย่างหนึ่งนั่นก็คือเก้าอี้ตรงเนี้ยที่มันช่วยได้อย่างน้อยๆไม่จำเป็นต้องรอถึงวันที่โอ๊ยแบบมามาที่ที่เดินไม่ได้แล้วต้องผ่าเอาแค่เวลาที่เราจะนั่งพักผ่อนระหว่างวันนะคะคนสูงอายุนั่งห้อยเท้าอย่างเงี้ยทั้งวันเท้าบวมนะเราให้เขาอะใช้ชีวิตและมีกิจวัตรอยู่ในท่าที่แบบสามารถมีอะไรมา support แล้วก็ยืดขาได้แบบเนี้ยยิ้มเชื่อว่าน่าจะยืดอาการข้อเข่าเสื่อมที่มันจะเกิดขึ้นกับคนสูงวัยที่แบบเหมือนใครๆก็หลีกหนีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยยิ้มคิดว่าน่าจะช่วยได้ตัวเราเองสุดท้ายเราก็รับรู้ได้ว่าการผ่าตัดใหญ่ในในการเปลี่ยนข้อเข่าเสื่อมเนี่ย หมอเขาจะคอยแนะนำเราว่าเราต้องดูแลยังไงบางคนน่ะกังวลกังวลในในในส่วนของคนดูแลว่าต้องดูแลยังไงคุณหมอจะเป็นคนแนะนำค่ะไม่ว่าเราจะผ่าตัดที่โรงพยาบาลอะไรยิ้มเชื่อว่าคุณหมอจะแนะนำเราอย่างดีและวันนี้ที่มาคุยในเกษียณTalkเพราะยิ้มอยากบอกว่า เพจของเรามีสินค้าที่อาจจะช่วยทำให้คุณเนี่ยนั่งสบายขึ้นบรรเทาอาการข้อเข่าเสื่อมได้มากขึ้นอยากให้คุณมองหาเก้าอี้ดีๆให้คนที่คุณรักเพราะมามายิ้มผ่าตัดแล้วไม่เจ็บข้อเข่าแล้วการนั่งห้อยเท้าสุดท้ายเขายังเท้าบวมอยู่นะ ก็จะต้องคอยเอาเท้าหาอะไรมาหนุนสุดท้ายแล้วเลยเก้าอี้พักผ่อนประมาณนี้น่าจะตอบโจทย์เพียงแต่คนในครอบครัวคนที่คุณรักเหมาะกับเก้าอี้รุ่นไหนก็ลองทักทายเข้ามายิ้มเตรียมแอดมินที่มีศีลธรรมจรรยาในการแนะนำว่ารุ่นนี้รุ่นนี้เหมาะกับใครจริงๆเราไม่เน้นขายเราเน้นยอดอ๋อไม่ใช่ค่ะ <laughs> เราเน้นที่จะทำให้คุณมีความสุขอยากให้คุณได้เก้าอี้ที่ดีที่สุดที่เหมาะกับคนที่คุณรักจริงๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ